อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย อ่ะ รอบนี้จัดกิเลนกันหน่อยครับผม ทุนมา 2,000 วันนี้ขอรอบแบบ ขอให้รอด รอบก่อนก็รอดอยู่นะ ก็จัดแบบพอมีพอกิน <laughs> พอหอมปากหอมคอแค่นั้นแหละ จะถามว่าปังจนแบบ ดีเลยหรือเปล่าก็ไม่นะ ในแต่ละรอบมันก็มีได้มีเสีย บะปนกันไป เรือครับ เรือ สวย คอมโบมันได้เหรอเพื่อน อีกแล้วเหรอ อุ้ย นะโม โอ้ยตัวคูณไม่มีเลย คูณจ้า คูณจ้า คูณหนึ่งเองครับผม ถ้าคอมโบดี ก็สามารถไปต่อได้แบบ นิดนิดนึง แต่ถ้าเกิดคอมโบไม่ดีเลยก็คือ ตายยังเขียด นะทุกคน โอ้ มาลุ้นกัน โอ้โห รอดปะเนี่ย ได้27 บาทด้วย โอ้ยมันเกินไปว่ะ ไม้แรกก็โดนซะละ โอ้โห ไม่จ่าย27 บาทว่ะ โอ้ตายตายตาย เรียนครับ ขออีกนิด ขออีกนิด 304 บาท ซื้อไป1,500โอ้โห อย่างนี้แตกนอกดีนะ โอ้โห ถุงเงิน อืม อือหือ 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 สวยครับ มา แก้มือหน่อยเพื่อน โอ้ คอมโบมันได้ว่ะ590เฮ้ย เข้าฟรีด้วย แต่คูณ ไม่มีว่ะ กิเลน ตาเขียว เขียวปัด ไปครับ 10 หมุน รอดไหม รอดไหม แก้มือหน่อยไหม ไม่จ่ายเลย เครียดเลยกู มา ยังไง คอมโบครับ น้อยมาก โอ้ย ได้100 กว่าบาทเข้าฟรี ฟรีไม่ได้เรื่องเลย โอ้ย เอาจริงๆฟรีไม่ได้เรื่องเลย238 บาท คิดว่าจะมีไม้แก้มือให้นะ คอมโบดีอู้ ไม่กล้าซื้อเลยเพราะว่าฟรีมันไม่ได้เรื่อง ไปครับ30เปิด สู้ ปล่อยไหลดีกว่านะสู้แบบ ข้างนอกดีกว่าเฮ้ย <laughs> เอ้ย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  โอเค ช่วย <laughs> โอ้ my god คูณไปครับจุกจุก <laughs> สองรอบคือแบบไม่มีคูณเลยรอบนี้คูณแบบจุกจุกไม่มีจ่ายเอ๊ะ โอ้ตาย ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> ช่วยแบบ ให้มันมีความสมดุลหน่อยได้ไหม โอ้สวย ถุงเงินช่องแรกนี่ได้อยู่ ป้าบ อือหือ ป้าบ อือหือเม็ดนี้รู้เรื่องเฮ้ย อ่ะให้อภัย ถึงจะไม่มีความสมดุลเลยก็ตาม โอ้โหเม็ดสุดท้าย โอเค5ฟรีครับ อื้อหือมา5,080 บาทโอเค โอ้ ปัดเศษหน่อยแล้วกัน สวย เจ โอ้โห อือหือ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้จบ 30 หมุนนี้ผมพอนะครับ เก็บเล็กผสมน้อย คอมโบได้อยู่นะ มันกำลังมาหรือเปล่าวะ ดูดิ ข้างนอกอะไหลดีมากเนาะ โอเค ในความไม่สมดุลนั้น ยังมีความปังอยู่เพื่อนอะ โอเค รอบนี้ให้อภัยครับผม ก็ <laughs> 2 ปีแรกคือไม่มีคูณเลยนะ มีแต่ตัวจ่าย ล่าสุดคือคูณเน้นๆ คูณจุกๆไป 5 คูณก็ทำให้เราแบบ สามารถหยุดได้ เพราะว่า เก็บเล็กผสมน้อยนั่นแหละ ก็ได้มากได้น้อยก็ถือว่าเป็นกำไรทุนมา 2,000 นะ ตอนนี้ได้ 6,400 บาท อ่ะ ก็ถือว่า คุ้มค่านะ คุ้มค่าแห่งการความเป็นกิเลนนะ ความบ้าความบอของกิเลนตาเขียว ก็ผมตาหนวดนะ พอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับผมกับสวัสดีครับ